เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ Apple Watch กลับไปหรือเปล่า หรือโอ้ยตื่นเต้นนะหรือว่าจะได้รถ Porsche มาก็ได้นะ ไม่ได้เกิดมาเป็นคนรวย ถ้าอยากจะได้รถ Porsche ก็ต้องพึ่งตัวเอง เปิดเลย มีไหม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 เฮ้ย ได้แล้วว่ะ ได้แล้วจริงว่ะ เฮ้ย สวัสดีครับ อินดีต้อนรับเข้าสู่ JUSTPer ไทยไม่จริงไต้หวันแท้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแกะซองสุ่มของ Family Mart ของไต้หวันนะครับ เพราะเห็นช่วงที่ผ่านมาเรื่องของกล่องสุ่มเอ่ยซองสุ่มเอ่ยอะไรที่เป็นสุ่มๆนะครับ ก็มักจะเป็นกระแสร้อนแรงในประเทศไทยนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ในเมืองไทย แต่ผมก็จะไม่พลาดโอกาสที่จะเกาะกระแสนะครับ พูดให้ดูดีก็คือตามเทรนด์นั่นเอง และพอดีว่าเทศกาลตรุษจีนก็กำลังใกล้ถึงแล้ว ร้านสะดวกซื้อหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆของทางไต้หวันเนี่ยเขาก็จะเอาซองสุ่มออกมาขาย แล้วก็ให้ทุกคนได้ลุ้นโชคกัน และโดยรวมแล้วสิ่งที่บรรจุในนั้นก็จะเป็นแบบขนมน้ำชาหรือว่าโซดาของแต่ละเจ้านะครับ ซึ่งซองสุ่มของ Family Mart นะครับ ราคาอยู่ที่ซองละ 200 เงินไต้หวันนะครับ ก็เป็นประมาณ 240 บาทนั่นเอง แล้วซองสุ่มของ Family Mart นอกจากจะมีขนมหรือว่าน้ำใส่ขวดแล้ว เขายังมีให้ลุ้นรับรถ Porsche Apple Watch แล้วก็มีเครื่องสวิตช์และอีกมากมาย เราก็ต้องมาเสี่ยงกันดูนะครับว่าเราจะได้อะไร เพราะยังไงก็ต้องเสี่ยง รักไม่รักก็ต้องเสี่ยง
Come on, come on, come on, come on, baby. ให้คุกกี้ทำนายกัน
วันนี้นะคะผมซื้อมา 3 อัน เดี๋ยวก็จะมาแกะทีละอันเนาะ โอเค เริ่มจากอันแรกเลย อันนี้ ดูซองดิ มันเป็นสีแดงเข้มสีมงคลนะครับ ก็ช่วงตรุษจีนเนาะ แล้วก็เขาก็จะมีแบบประโยค
ต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตาเท่านั้น
มันก็ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักของมันนะครับ แกะเลยนะ แกะเลยนะ ก็แกะยากเหมือนกันนะ โอ้ โอเค ไม่แย่นะ แอบดูแล้ว ไม่แย่ โอเค อันแรกนะคะ นี่เป็น อันนี้คือขนมข้าวโพด แล้วก็มี Doritos อันนี้คือ ขนมอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะของไต้หวันน่ะมันเป็น ถั่วลิสงโอเค เสร็จแล้วมันมีแท่งอันเนี้ย เซเว่นเซเว่นของไต้หวันเป็นช็อกโกแลต แล้วก็มีกล่องโอวัลตินกล่องหนึ่ง อันนี้ก็คือ หน้ากากอนามัยโอ้โหสวยอยู่นะสวยดี อันนี้สวยกี่อัน1 2 3 4 5 5 อันก็เหมาะกับช่วงโควิดเนาะ แล้วก็มีอันนี้คือถุงผ้าใส่แก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับขวดน้ำฟัก น้ำฟักส่วนใบนี้นะครับจะเหมือนเป็นคูปองนะครับสำหรับลุ้นรับรางวัลต่างๆนะครับรวมถึงรถ Porsche นั่นเองก็เดี๋ยวค่อยมาแกะกันทีเดียว3อันนะครับ ก็เมื่อกี้ผ่านไปแล้ว1ซองรู้สึกว่า ของก็ไม่แย่ก็โอเคนะมาดูกันว่าซองที่2จะเป็นยังไง แกะเลย เฮ้ โห ดูกันพร้อมๆกัน มีอันนี้ถั่วเขียว บางอันน่ะมันแปลไม่ออกเลยอะว่าขนมเขาเรียกว่าอะไรขนมอันนี้อร่อยมากเดี๋ยวจะแกะเลยเดี๋ยวจะกินอันนี้เลย อันนี้อร่อยมาก แล้วก็มีเล ชอบ แล้วก็มี สาหร่ายภาษาไทย ตกภาษาไทยนะ แล้วก็มีบวย บวยก็น่ากินเฮ้ยมีอันเนี้ยปุยปุย มันเป็น ถุงถือแก้วน้ำเหมือนกัน ก็คือเอาไว้ถือน้ำนะครับแล้วตอนนี้ที่ไต้หวันก็คือเขาไม่แจกถุงพลาสติกแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องพกอันนี้ไว้ด้วยสำหรับไปซื้อน้ำชานมไข่มุกแล้วก็มีน้ำน้ำขวดหนึ่งเล้าหูยาซื่อ โอเค แล้วก็มีอันนี้ ลูกอมนะฮะ โอเคครบ แน่นอนนะครับแต่ละซองของเขาก็จะมีใบอันนี้มีใบไหมมีใบไหม มีใบนี้ใบคูปองนะครับโอเคเดี๋ยวเก็บไว้ อันนี้อร่อยมาก ขนมอันเนี้ย ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่าที่ไทยเขาก็มีไข่ด้วยนะ มากันที่ซองสุดท้ายของเราแล้ว แกะเลยเนาะ แกะเลยแกะเลย แกะเลย เฮ้ย อันนี้ ของมันซ้ำอ่ะ โอเค ถั่วอีกแล้ว ถั่วเขียว มันไม่ใช่ถั่วเขียวที่ไม่ใช่ถั่วเขียวอันนั้นนะ แต่ว่ามันคือถั่วที่เป็นสีเขียวอ่ะ โอเค ขนมหนึ่ง แล้วก็เลสรสชีสเหมือนกัน บวยมาอีกแล้ว ขนมที่บอกว่าอร่อย แล้วเมื่อกี้ก็กินไปแล้วนะครับ 3 3 3 3 อันนี้ก็3สลายหรือเปล่าสลายนั่นแหละ อันนี้ก็3เข้ามาอีกแล้ว ลูกอม ส่วนเล้าหูยาสึก อันนี้คือขวดที่2ของวันนี้แล้ว โอเค จะได้เติมพลังนะครับ แล้วก็ <coughs> ในซองที่3นะคะ เขาก็ให้หน้ากากอนามัยอีกแล้ว 5 อันแน่ๆ ใช่ไหม 1 2 3 4 5 ถูกต้อง 5 อันนะคะตาราง แน่นอนนะครับ เขาจะ มีใบอันนี้ด้วยคูปองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ Apple Watch กลับไปหรือเปล่า หรือโอ๊ยตื่นเต้นนะ หรือว่าจะได้รถ Porsche มาก็ได้นะ เป็นไปได้ไหมไม่รู้ เอาล่ะ นี่ก็มาถึงเวลาที่เราตื่นเต้นที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะมาดูว่าคูปองที่เราได้ เราจะได้รางวัลอะไรหรือว่านกไปเลยก็ได้ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น หัวใจวายอ่ะ คือล้วนมาก เพราะว่าไม่ได้เกิดมาเป็นคนรวย ถ้าอยากจะได้รถ Porsche ก็ต้องพึ่งตัวเอง โดยที่ว่าซื้อซองสุ่มนั่นเอง อันแรกนะครับ เดี๋ยวเปิดเลยนะครับ เอ้ย เปิดเลย มีไหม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 เอา นกไปแล้วก็คือไม่ได้นาฬิกา Apple Watch ส่วนรถ Porsche นะครับเขาก็คือมีให้โค้ดมาแล้วก็เขาจะไปจับฉลากอีกทีช่วงมีนาคมนะคะอันนี้ก็คือได้แค่คูปองส่วนลด 150 ดอลลาร์ไต้หวันนะครับ อันนี้เก็บไว้เดี๋ยวจะไปพิมพ์โค้ดในเว็บไซต์ของเขาใบที่2นะครับ อันที่2จะ ยังไงเอ่ย ยังไง แค่เปิดยังเปิดไม่ได้ คืออะไร มันลับขนาดนี้หรอ แปลว่าผมจะได้ Apple Watch หรือเปล่าทำไมมัน อ๋อ มาละ โอเค มือไม่ถนัด ยังไง โอเค ก็คือ นกไปอีกแล้ว รางวัลที่ 3 ถึงรางวัลที่ 10 นกไปก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราอาจจะได้รางวัลที่ 1 กับ 2 นะครับ ก็คือรถ Porsche นั่นเอง คิดบวก ส่วนใบสุดท้ายนะครับ เปิดเลย เปิดเลย อย่าลีลา อย่าลีลา เฮ้ย ได้แล้วว่ะ ได้แล้วจริงว่ะ เฮ้ย แต่ว่าคือได้กระปุกน้ำนะครับ ได้กระปุกน้ำของเซนริโอ กระปุกน้ำก็โอเคนะ มันก็คือยังไงไม่ได้แบบนกไปหางสามอะครับ ก็ยังจะเชื่อว่า 2ใบแรกของผมอะครับมันจะได้โอเค รถ Porsche คันหนึ่งรถ Porsche อีกคันหนึ่งแล้วก็อันนี้ก็คือกระปุกน้ำนะครับ ดี ถือว่าปีเสือนี้ผมน่าจะแบบจะค่อนข้างโชคดีนะครับ ถ้าถามว่าซองสุ่มของ Family Mart มันคุ้มไหม ผมว่ามันก็คุ้มนะ เพราะว่าของในแต่ละซองเนี่ยมันก็มีมูลค่าประมาณอยู่ที่ 200 ดอลลาร์ไต้หวันอยู่แล้ว ส่วนจะได้รถ Porsche หรือไม่เนี่ยมันก็คือขึ้นอยู่กับความโชคดีของเราว่ามันมีมากน้อยแค่ไหน ถูกไหมขอให้ได้ ขอให้ได้ ขอให้ได้ สาธุ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการเปิดซองสุ่มของ Family Mart ไต้หวันนะครับ ถ้าใครอยากจะดูคลิปเพิ่มเติมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดทุกอย่างให้หมดเลยนะครับ บ๊ายบาย